ตบมือโยก
โยกตัวด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายฝึกโยกตัว พอครูบอกเริ่มจังหวะที่หนึ่งให้ตบมือสองลงไปที่หน้าตักนะครับตามวิทยากรนะพร้อม ลงว่า ไปมือตักมือไหล่ขึ้นข้างบนลงมาไหล่ไปมือแล้วก็ตักมือไหล่ข้างบนไหล่มือตัก มือไหล่โยกตัวสวยๆ
สร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมของเรานี้ สร้างสันติภาพเสรีโลกวันนี้ให้งามสดใส
ใ
ใครมีโทรศัพท์มือถือเปิดไฟฉายหรือเปิดแฟลชชูขึ้นมา
โทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ชูขึ้นมาครับชูขึ้น
เปิดไฟฉายเปิดแฟลชชูขึ้น
ชูขึ้นมาชูขึ้น
คนไหนไม่มีโบกมือสองมือ เมืองวัดทางความ น้ำและแผ่นดินตบพวกเขาดังปังปังปังลุกขึ้นยืนแล้วนะตบเสียงดังเฮ้เฮ้ตบมือดังแปะแปะแปะตบพวกเขาดังปังปังปังลุกขึ้นยืนแล้วนะตบเสียงดังเฮ้เฮ้ให้เธอร้องเฮ้ระวังเริ่ม
ตบมือดังแปะแปะแปะตบพวกเขาดัง ลุกขึ้นยืนแล้วนะ
ไม่ได้ยิน
มือดังแปะแปะแปะตบพวกเขาดังปังปังปังลุกขึ้นยืนแล้วนะ
แถวหยุด คุณครูเข้ามาเก็บภาพนะครับ
นับวันคืนอันสดใสที่เราไฟฝัน รอน้องด้วยกันวัน
แหงนหน้าขึ้นไปข้างบน
สเกาแจมโบรี พี่น้องลูกเสือทุกคน อดทนเข้มแข็งและสามัคคี
ดีกันต่อ ดังกว่านี้
เอาพันชาติภาษาหรือศาสนาเราต่างกัน ลูกเสือรวมสร้างสรรค์
ดีดังๆกว่านี้ ตบมือตามจังหวะ สู่จำปาลู สู่ลุมาจิกา บาลู สู่ลุมาจิกา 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 จิกิติยาสการิโยสาปิทาถอยห่างกองไฟ59สู่ลุจำบาลู สู่ลุมาจิกา สู่ลุจำบาลู สู่ลุมาผู้ประทีปเข้าไปอยู่ตรงกลางกองไฟเลยผลักออกผลักออก
ถอยหลังลูกถอยหลังถอยหลัง
ถอย59 ไปอยู่ชิดกับผู้คนนู่น ซูลูแซมบาลู
ไปวิ่ง
ซูลูมาชิกา
เอ้า
ซูลูแซมบาลู ซูลูมาชิกา ซูลูมาชิกามาปัญญามาอินบูบูยาโบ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 อินบูบูซูปอมปอมอินบูบูซูปอมปอม อินปัญญามาปัญญามาอินบูบู อินปัญญามาปัญญามาอินบูบูยาโบ
ยาโบยาโบยาโบ
อินบูบูซูปอมปอมอินบูบูซูปอมปอมอินบูบู ซูปอม
ถอยหลัง8 9
ถอยให้มากที่สุดเกือบมาถึงเกือบพิธีกรเนี่ย
ถอยออกครับถอยหลังออก
ถูกให้ห่างๆจากกองไฟถอยมาอีก เหมือนเวทีมวยหนูเคยเห็นไหม อยู่คนละมุมแบบนั้นไม่ได้ไปเดินชิดกองไฟ
อย่าเอาไฟลงลูกชูขึ้นมันจะไหม้มือ
การชูไฟ เห็นไหมครับจังหวัดหนองบัวลำพูเห็นไหมนั่นคือชูไฟไม่เป็นนะไฟไหม้ตัวเอง เปลวเพลิงมันขึ้นมาข้างบนมีที่ไหนเราจะทิ่มไฟลงไปด้านล่างมันก็ไหม้มือเราสิลูกชูขึ้น ค่อยๆโน้มดวงไฟไปที่กองไฟซิว่ามันจะติดไหมอ่ะค่อยๆโน้มไปโน้ม สมใจแรงเชียร์ไม่มีเสียงกรี๊ดจากผู้ชมเลยไฟก็เลยยังไม่ติด
ชูขึ้นชูขึ้น รอบที่สองโน้มตัวลงมา
ลองอีกรอบนึงเอาโน้มลงไปเสียงกรี๊ดยังเบาอยู่ไฟไม่ติด
ชูขึ้นชูขึ้นไป รอบสุดท้าย
เอาโน้
เสียงมาเสียงมา
มลงไป ขอเชิญตัวแทนกองบริการทั้งสี่ไทย ต้องกินแหลมทอง ทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณโอดอุ่นดวงใจ เป็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถิด
รักกันไว้เถิด
เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน
ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณี
ไม่มีกีดกัน
เกิดแห่ไปแห่รอบกองไฟเราเวียนขวามือเรา เกิดเธอกลองยาวสนุกเกลียวกราวกันหนักหนา ห้ามแพ้กันเจออะไรไม่เดินผ่านไกล โมสักครั้งหน่อยเป็นไร
ลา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 
ลาลาลา โมสักครั้ง หน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจให้คนที่แห่มาขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟแล้วให้สนุกเฮฮา
ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา
จำไว้นะเวียนขวา จำไว้นะเวียนขวา
ตามเข็มนาฬิกาหมุนไป เวียนทักษิณา
มันฆ่าวัว
มันฆ่าควายมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ทุกคนย่อตัวนิดนึง ชูแขนทั้งสองขึ้นมาอยู่ที่หัวไหล่
ย่อตัวย่อตัว
ย่อตัวลงไป แยกเท้าเล็กน้อย
โยกแรงๆลูก
บาลู
บาลูบาลู บาลูบาลู
ลูกเสือเนตรนารีทั้งหลายโปรดยืนขึ้น
ยืนขึ้น
แล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้า3 ครั้ง ด้วยคำว่า ป๊าดขมวนครับ
เดี๋ยวหนูก้าวหรือยัง
ยัง
เหมือนกับที่คุณครูบอกอะทำหรือยัง
หันหน้าหรือยัง
เดี๋ยวลืมนะครับหันหน้าไปหรือยัง ดัง
ป๊าด
ดังขึ้นอีก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนั่งลง เจ้าสิพื้น สิพื้นผ่านสุดชื่อจำพัฒนาลูกเสือไทย ให้หุ่งเรืองเสด็จน้อง น้อยคอยอยู่สุเวหา เจ้าลาเล่นลมเพลินลือดี บินบินสลาสลาเล่นลมบินลมบินลอยบินสลาสลาเล่นลมบินลอยบินลอย กฎข้อหนึ่งคุณจำให้ดีลูกเสือต้องมีเกียรติเชื่อถือได้ กฎข้อสองนั้นลองลงไปความพักดีในผู้มีพระคุณ กฎข้อสามนั้นบำเพ็ญบุญช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเรื่อยไป น้ำเอ เตรียมไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟกันหน่อยเร็ว ชูมือ โยกแรงๆ ก้าว ก้าวมานิดนึง ไป โรงเรียนไหนจะเต้นสวยที่สุด
เจ้าดอกสะแบงพอถึงไพรแล้งก็ร่วง
ตรงกลางไม่ได้นะตรงกลาง
เกิดแรงหัวสาวสักหน่อยสงกรานต์ได้ละค่อยเจ้ากับนางคิดฮอดได้แต่หัวใจปวดร้าว
โรงเรียนไหนจะรำสวยดึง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 ลงฮักน้องทองตัวคอยหัวใจลอยหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เก็บนิดเดียว ตบไม้ตบมือ หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร ก็เธอนั้นเขาก็ยังพอได้ นงองอาจสืบชาติเชื้อพงไพร สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีสัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือยกแรงๆทุกคนทุกคนลูกเสือ ของทีละรา พนมองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีสัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย ในหมู่ลูกเสือ เมื่อเรามารวมอยู่ ต่างคนต่างรู้กันดีว่าหน้าที่ทุกอย่าง ต้องช่วยกันทำไม่เป็นว่างงานทุกอย่าง ทุกอย่างจะเป็นยังไงได้ บุกหาลำฟ้า
บุกหาลำฟ้า
มาลัยสวยเด่น
มาลัยสวยเด่น
หากใครได้เห็น น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า น้องมันแล้วก็โตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงสองเขี้ยวหนักงวงเรียกว่างามีหูมีช้างตัวนี้ ช้างช้างช้าง เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลามีตำหนิอยู่ที่ไหน
มีไฝอยู่ที่หน้า
มีอะไรบอกมา มีตา มีจมูกขอทายไม่ถูกและมีจมูกอยู่ใต้ตาเอาไหมช้างช้างช้าง เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลามีตำหนิอยู่ที่ไหน
มีไฝอยู่ที่หน้า
มีอะไรบอกมา มีหูมีอารมณ์ มา รำร้องเพลงรำนำได้รำเฮฮาเป็นดาวประสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ วิ่งสาวพวกเราพระสุขสมงามสมสูงสนุกที่ลม อยู่กลางโลกโชว์ความรักทุกคนสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้และสุขขีรม ฟังฟังฟังลงมาสุขใจได้ไทยรื่นรมรักนิยมและอารมณ์สุข ช่อมะลิคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะเวลาค่ำคืนสวยจริงนะเวลาค่ำคืน เธอจะไปไหนทำไมจึงไม่ตาม
ความรักมันอยู่ต่ำๆกระโดดหมุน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 
กระโดดหมุนรอบตัวเองเบาๆความรักมันอยู่รอบๆเอามือประสานกันตรงอกตัวเองความรักมันอยู่ข้างใน
ความรักมันอยู่ข้างใน
ทุกคนทำมันทยหัตถ์สวัสดี
ทำมันได้ สวัสดี
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอสองมือสองมือ
เอามือขึ้นมาแสดงความรักสองมือ
สองมือครับสองมือ
ชูขึ้นสูงสูง
ฉันรักเธอ
นี่ฉันรักเธอเอาใหม่สวัสดี
สวัสดี
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
สวัสดี
สวัสดี
ฉันชอบเธอ
โอบไหล่กันครับโอบไหล่กัน
โอบไหล่กันทั้ง8คนเลยโอบเป็นวงกลม
โอบไหล่กันโอบไหล่กัน
ปล่อยมืออิจฉาอย่าโอบนาน
นาน
วิทยากรจะพูดว่า buddy กลุ่มนี้คือกลุ่ม buddy ให้สะบัดมือขึ้นบนแล้วเฮ่ดังๆพูดกี่ครั้งเฮ่เท่านั้นทดลองทดลอง buddy
เฮ้
buddy buddy buddy
เฮ้เฮ้เฮ้
buddy buddy
เฮ้เฮ้
ชูมือขึ้นกระดิกนิ้วไป
ชูมือทุกคนชูมือ เฮ้ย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 
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย ความรักมันอยู่สู
ความรักมันอยู่สูง
ง ความรักมันอยู่ต่ำๆความรักมันอยู่สู
เอาความรักมันอยู่ต่ำๆเอา ชูมือความรักมันอยู่สูง
ง ความรักมันอยู่ต่ำๆความรักมันอยู่รอบๆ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 ความรักมันอยู่ข้างใน
กระโดด โดด กระโดดโดดโดด สวัสดี
สวัสดีฉันรักเธอ
สวัสดี
ฉันชอบ
โอบไหล่กัน ปล่อยมือ
บัดดี้เฮ้บัดดี้
เอ้า เอ้า
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
เอ้า
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
เอ้า
ความรักมันอยู่สูง
ชูมือความรักมันอยู่สูง
ความรักมันอยู่ต่ำๆความรักมันอยู่รอบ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 
เอาความรักมันอยู่ต่ำๆเอ้า กระโดดกระโดดกระโดดโดดโดด
รอบรอบ ความรักมันอยู่ข้างใน
สวัสดี
สวัสดี
ฉันรักเธอ สวัสดี
ฉันชอบ
โอบไหล่กัน
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
เอ้า
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
เอ้า
บัดดี้
เอ้า
แล้วหยุด ชูขึ้นสูงสู
หัวสูงโยกตัวเอ้า
ง หัวสูงยกตัว
โยกโยกโยก
โยกโยกโยก
โยกโยก
โยกหมุนไปรอบๆหมุนไปไม่ต้องเอามือออกนะ พายเรือไปตามคาราเห็นหอยปูปลาแหวกว่ายแหวกวน พายเรือละกันมาอย่าสับสนถ้าอดออมมัธยัติไม่อับจน สิบสายต้นประพฤติชอบวาจาใจจำเอาไว้ เอาไว้ฮึกเสือไทยน้องพี่พี่สิก่อทอดี ตอนนี้จำไว้อย่าลืมเจ้าสิปลื้ม สิปลื้มหากเจ้าจื้อจำไปพัฒนาลูกเสือไทย ให้หงเมืองเสด็จน้อง สนุกน้อยคอยบินสู่หาเจ้าทลาเล่นลงเพลิน
ซ้าย
ขวา
ขวา
เอาอย่างนี้พยายามจะเอามือประคองตัวเองขึ้นเรื่อยตบมือหนึ่งครั้ง นอนตบมือนะตบมือ ให้ตบมือใส่เสียงดนตรีดีกว่าตบให้ถูกจังหวะนะตบมือนะ ตบช้าๆ
ชูมือทั้งสองข้างขึ้นมาตบมือ ชูสูงสูงชูสูงสูง
ในโลกแห่งความฝัน ในวันที่เป็นจริง เรื่องราวทุกสิ่งต่างกันมากมายเธอจงสอหา ว่าฉันคือใคร ฉันคือหัวใจศรัทธาของพ้องชน ถ้าเธอเหนื่อยนัก
ใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งผสมสมใจ คนได้
อ้าวปล่อยมือครับ
ขณะที่รอเพื่อน พวกเรามองดูการจัดแถวให้สวยงามดูความสูงต่ำ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป เฮ้ย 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 ศรีสะเกษจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดมหาสารคามจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย